สักกวา กล้าหาญปานบุญเหลือ แม่โมเชื่อ ใช้นางไปต่างหมอน ประโลมล่อพญาลาว ในคราวนอน ทำโอนอ่อน เอนหลับ จับดาบพลันพญาลาวก้าวยุทธวิ่งหลุดไล่ เจ้าขวาไฟ ใส่ดินดำกำมะถัน ระเบิดต้องสองดิ้น สิ้นชีวัน เจ้าช่วยกัน กู้ไทย เอาไว้เอ่ย
ชัยชนะแห่งอิสรภาพ ณ ทุ่งสำริดที่ได้มาพร้อมความสูญเสีย นางสาวบุญเหลือ ผู้ปกป้องชาติ และชนชาวโคราช วีรกรรมในครานั้นเป็นที่จดจำเล่าขาน ความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยว ตราบจนถึงทุกวันนี้
แตมเป็นอะไรหรือเปล่า
เราเก็บเข็มย่าบุญเหลือได้อะเมื่อกี้เราเห็นวีรกรรมทุ่งสำริดด้วยนะ
ใช่ ย่าบุญเหลือ วีรสตรีผู้กล้าหาญแห่งเมืองนครราชสีมา
ชื่อโรงเรียนของเราตั้งขึ้นเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของย่าบุญเหลือด้วยนะ
บวส บุญเหลือวิทยานุสรณ์ อนุสรณ์ความเก่งกล้าสามารถ สตรีไทยน้ำใจรักกล้าองอาจ ประวัติศาสตร์แม่บุญเหลือลือนามบวสสถาบันแห่งการศึกษา แสกน้ำเงินงามตาหน้าเกรงขาม ดอกบัวขาวปราบเลิศอยู่ทุกยาม ด้วยศักดิ์ศรีคุณธรรมและน้ำใจ ใจ มั่นกตัญญูแม่บุญเหลือใจสู้ไม่เคยหวั่นไหว พลีชีพเพื่อชาติไทยวีรกรรมยิ่งใหญ่ ด้วยชีวา บวส บุญเหลือวิทยา